ในขณะที่วงการสมาร์ทโฟนนะคุณผู้ชมก็ขยันออกมาเรื่อยๆ แน่นอนว่าใครออกอะไรก็ต้องมีการแก้เกมกันอยู่เป็นระยะคุณผู้ชม ล่าสุด vivo เปิดตัวรุ่นใหม่คุณผู้ชม Vivo V20 SE แม้ว่านดุดเองจะยังไม่ทราบราคา แต่ก็พอจะเดาได้ว่ามันน่าจะสักประมาณ 8-9,000 บาท ตัวนี้ V20 SE คอนเซ็ปต์ของเขาก็ยังคงเป็น lifestyle phone ที่เน้นกล้อง แล้วก็เน้นความบางเบา แต่ก่อนที่เราจะไปดูการมีข่าวคราวมาแจ้งนิดนึงคุณผู้ชมว่าล่าสุดนั้น vivo สามารถทำยอดขายได้เป็นอันดับ 2 ของประเทศในไตรมาสที่ 3 ปี 2020 เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือประเทศไทยนะจ๊ะ ก็รับไปเลยอันดับ 2 อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาณดุดเชียร์ vivo มาตลอดว่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเท่ากันณดุดมั่นใจมากว่า vivo เนี่ยจะสามารถที่จะถ่ายรูปได้สวยกว่าหลาย ๆ แบรนด์แน่นอนในราคาที่เท่ากันเชียร์มาตลอดวันนี้ยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ก็ดีใจกับ vivo ด้วยนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวมาดูรีวิว Vivo V20 SE มาละกันว่าเขาออกรุ่นเล็กมาแบบนี้เนี่ยแล้วมันจะแก้เกมคนอื่นได้หรือเปล่า มันดีพอไหมที่จะทำให้คนไขว้เขวมาซื้อตัวนี้มากกว่าตัวอื่น ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สำหรับมือถือ Vivo V20 Series นะคุณผู้ชมก็ออกมาทั้งหมด 3 ตัวเรียบร้อยในประเทศไทยเราประกอบไปด้วยรุ่นแรก Vivo V20 Pro ที่มีกล้องหน้า 2 ตัวเนาะ 14 ล้านกับอีกตัวหนึ่งเป็น Ultra Wide V20 ธรรมดาที่ตัด Ultra Wide กล้องหน้าออก และมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน11 และตัวนี้ V20 SE นะมาพร้อมกับคอนเซปต์บางเบาคุณผู้ชมน้ำหนักเพียงแค่ 171 กรัมเท่านั้นมีความบางมากๆ ชัดเจนมากว่าเอาขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่เน้นความบางเบาไปดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันคุณผู้ชมว่าตัวของ Vivo V20 SE ทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากการออกแบบเลยก็แล้วกันสำหรับการออกแบบของรุ่นนี้เนี่ยเลือกการใช้คอนเซปต์แบบบางเบานะพูดกันแบบง่ายๆ บางเบาเลยดังนั้นน้ำหนัก 171 กรัมตรงนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงๆ เพราะมันถือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเบาเทียบกับสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีน้ำหนักน้อย และที่สำคัญในขณะที่เขาบางมากๆ ยังสามารถใส่รูเสียบหูฟัง 3.5 มาได้ มาพร้อมกับ USB Type C ด้วย ด้านบนนั้นมีช่องใส่ซิมนะแล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ด้านหลังเลือกใช้การออกแบบที่เป็นฝาหลังพลาสติก แต่เป็นแบบ matte matte ด้านๆ จับแล้วไม่ค่อยเกิดรอยนิ้วมือสักเท่าไหร่ หรือแม้ว่าจับแล้วจะเห็นก็เห็นได้น้อยมากๆ อันนี้ออกแบบมาได้ดีนะนดุดชอบมือถือบางๆเบาๆอยู่แล้วสำหรับเรื่องต่อมาท่านผู้ชมที่เราจะบอกก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเองหน้าจอรุ่นนี้เลือกใช้จอแบบ OLED นั่นเองนะเป็นความละเอียดระดับ Full HD Plus ขนาด 6.44 นิ้ว ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะมีสีสันที่จัดจ้านมาก จอ AMOLED ของ vivo เนี่ยตั้งแต่รุ่นตั้งแต่จำได้เลยแรกๆของ V15 Pro รุ่นนั้นเลยคุณผู้ชม สีนี่ปี๊ดมากเลย ตัวนี้ก็เหมือนกัน สีเข้มปี๊ดเลยคือสีดีมากๆ และทำให้เวลาเราดูหนังพวก Netflix อะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม มันแสดงผลได้สวยงามจริงๆ คือคุณดูหนังที่มันแบบมืดดำหรือว่าแบบอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็แบบสวยงามมากๆ แล้วอย่าบอกคุณผู้ชมเหลือเกินว่าจอ OLED แบบนี้เนี่ย มันจะไม่มี backlight ส่องมาจากด้านหลัง คือถ้าเป็นจอ IPS เนี่ยยังไงนะคุณผู้ชม มันก็ไม่มีทางแสดงผลสีดำได้ เพราะมันจะต้องมีไฟ backlight เนี่ยส่องขึ้นมา ดังนั้นเราจะบอกคุณผู้ชมว่าการที่เราใช้จอพวกนี้เนี่ย1สู้แสงแดดได้ดีกว่าด้วยนะ เพราะว่าค่า nits มันจะค่อนข้างสูง 2 ตรงของการแสดงผลสีดำก็ทำได้ดีดังนั้นเราดูหนังฟังเพลงดูวิดีโอเนี่ยก็จะดีด้วย และทัชสกรีนของรุ่นนี้สำหรับนดุดก็ถือว่าทำมาได้ดีในราคาประมาณนี้นั่นเองคุณผู้ชมก็ตามมาตรฐานนะหน้าจอของ vivo จะประมาณนี้อยู่แล้วเนาะการดูวิดีโอต่างๆเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีมาก มันสีมันดำอ่ะคุณผู้ชมมันก็เลยมีความรู้สึกที่ดีนะ OLED เหมือนกันแต่ OLED ก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ละเจ้าก็ไปจูนสีมาไม่เหมือนกัน ซึ่ง vivo เนี่ยชอบจูนสีโทนนี่แหละ เน้นสีเข้มๆ สวยๆ ไว้ก่อน ต่อมาคือเรื่องของ UI คุณผู้ชมหรือว่า User Interface รุ่นนี้เลือกใช้ FunTouch OS แบบ Global 11 นั่นเองก็คือเป็น FunTouch OS เหมือนเดิม FunTouch OS ก็มีอะไรให้เราเล่นมากมาย แต่หนึ่งอย่างที่เราอยากจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือ vivo Browser นั่นเอง vivo Browser นั้นเป็นเบราว์เซอร์ที่เอาไว้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตของทาง vivo แต่มีอยู่หนึ่งฟีเจอร์ที่นดุดชอบมากก็คือ Ads Block หรือว่าการปิดกั้นโฆษณานั่นเอง การปิดกั้นโฆษณานั้นจะทำให้เราสามารถท่องเว็บได้โดยไม่มี pop up layer เด้งขึ้นมาดึงๆๆๆอย่างนี้นะ ใครรำคาญการท่องเว็บแล้วไปเจอแบบเดี๋ยวนี้เว็บปกติเว็บข่าวนะ ก็มีนะคุณผู้ชม pop up อ่ะนดุดเข้าใจนะว่าทำโฆษณา แต่ว่าบางทีเราเข้าไปอ่านข่าวจริงจังอย่างเงี้ย มันก็ไม่ควรจะมี pop up เด้งขึ้นมาใช่ไหมอันนี้เลย vivo browser เอา ad block มันซะเลยนะ <laughs> ไม่มีโผล่ขึ้นมาเลย แล้วก็ตัวความลื่นไหลก็ทำได้ดีมากๆ ลูกเล่นที่เอาไว้ช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นไฟฉาย การขึ้นจอทีวีผ่านทางไร้สาย การบันทึกหน้าจอ Dark Mode Hotspot Vivo Share อยู่ข้างบนนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองคุณผู้ชม ก็เป็นสไตล์ของ FunTouch OS ที่ให้มานะคุณผู้ชมลื่นไหลดีมากๆ แต่ดูว่าจริงๆ FunTouch OS เนี่ยจะเก่งเรื่องกล้องมากๆนะ เพราะตั้งแต่แกเปลี่ยนมาใช้เวอร์ชัน11 ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าสีสันกล้องอะไรต่างๆ มันอลังการจริงๆแหละ มาถึงเรื่องของ processor นะคุณผู้ชมหรือว่า CPU นั่นเอง รุ่นนี้เลือกใช้ Snapdragon 665 ตรงนี้เป็นประเด็นแน่นอน หลายๆคนจะมองว่าเขาเนี่ยไม่แรงซึ่งก็ถูก <laughs> คือมันถือว่าเป็น CPU ระดับเริ่มต้นจริงๆ ซึ่งถ้ากับราคานี้นดุดมองว่ามันอาจจะต้องได้เลข 7 เป็นอย่างน้อยแล้ว แต่ในการใส่ 665 มาครั้งนี้นดุดก็งงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะอย่างน้อยมันต้องไปเลข 7 แล้ว เพราะ 665 เนี่ยถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของซีรีส์ 6 ที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันของปี 2020 ถือว่าให้ CPU มาน้อยไปหน่อยจริงๆ การเล่นเกมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้คุณผู้ชม แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ปรับได้เยอะมากขนาดนั้น ถ้าเล่นแบบปานกลาง อันนี้โอเค แต่ถ้าจะเล่นสูงหน่อยนดุดคิดว่าก็น่าจะไม่ไหวแล้ว อย่าง V20 เนี่ยก็เป็น Snapdragon 720G อย่างเงี้ยมันก็ดีหน่อย หรือจะเป็นตัวโปรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมก็ลองเลือกดูตามงบประมาณก็แล้วกันเนาะสำหรับ CPU ในVivo V20 Series แต่ก็ยังเข้าใจแหละ ถ้าไปใส่ 720G ปุ๊บมันก็จะไปเหมือนกับตัว V20 ธรรมดาไงแต่มันก็ควรจะได้เลข 7 เนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของ ROM RAM นะคุณผู้ชมรุ่นนี้ให้ ROM มาที่ 128 กิกซึ่งเหลือเฟือเลย แล้วก็แรมเนี่ยอยู่ที่ 8 กิก อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของมือถือ Android นะ ถ้าเกิดว่าใครจะขายราคานี้แล้วคุณมาให้ 64 32 นี่งอแงกลับบ้านไปได้เลย อันนี้ 128 แรม 8 ก็ถือว่าให้มาเยอะมากๆแล้ว กล้องหลังประกอบไปด้วยกล้องหลัง 3 ตัวความละเอียดหลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็กล้อง depth เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล โดยที่มีไฟแฟลช LED เนี่ยอยู่ด้านหลังด้วย ส่วนกล้องหน้านั้นมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเอง ในส่วนของกล้องที่จะต้องเป็นจุดพิจารณาก็คือว่าในโหมดของวิดีโอเนี่ยจะไม่มีตัวของ EIS การสั่นมา ซึ่งตรงนี้นะดูถือว่า แปลกเหมือนกันเพราะตามหลักก็ควรจะใส่มา แต่ถึงกระนั้นแล้วเวลาถ่ายก็ยังพอใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าดีเท่ากับที่มันจะเป็น อย่างน้อยเขายังใส่ตัว Full HD 60 เฟรมมาให้เราเนี่ยอัดแบบลื่นๆได้นะ ในโหมดของงานวิดีโอ ก็ทำได้ดีนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังใช้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยในการถ่ายได้ด้วย แต่ว่าเลนส์ Ultra Wide ของเขาเนี่ยถ้าเจอแสงน้อยๆเนี่ย noise ก็ขึ้นกระจายเหมือนกัน ปกติเลนส์ Ultra Wide จะไม่ค่อยถูกกับแสงน้อยๆอยู่แล้วนะยังบอกคุณผู้ชมว่าถ้าจะเน้นงานวิดีโอตัวนี้อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมาก แต่อย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกว่าถ้าคุณมีงบประมาณที่เท่ากันเนี่ยได้ดูบอกได้เลยว่า vivo จะถ่ายรูปสวยที่สุดในงบที่คุณมีแน่นอน vivo เก่งเรื่องภาพนิ่งมากๆ โดยเฉพาะการมาของรุ่นหลังๆเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าเขาสามารถถ่ายภาพนิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ โดยเฉพาะ AI ที่ช่วยคำนวณภาพเนี่ยดูฉลาดขึ้นแล้วก็ดูเก่งขึ้นเราขออนุญาตเทียบ 2 ภาพนี้ให้ดูกันแล้วกัน 2 ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพที่เปิด night mode อันหนึ่งแล้วก็ไม่เปิดอันหนึ่งคุณผู้ชมคิดว่าไหนเป็น night mode อ่ะลองเดาซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปริ้งหมดเวลาคุณผู้ชม ตัวที่เป็น night mode ก็คือตัวที่มันสว่างกว่า ส่วนตัวที่ไม่ได้เปิดเนี่ยคือตัวที่มันมืดกว่า แต่ปรากฏว่านดุกลับชอบภาพที่มันมืดกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันดูสวยงามคมกว่าเป็นธรรมชาติกว่าเยอะมากๆ และที่สำคัญสีมันไม่เปลี่ยนด้วยนั้นใครที่อยากจะใช้ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนดุคิดว่ามันก็เป็นข้อดีไปอย่างหนึ่งว่าโอเค Night Vision มันอาจจะยังสว่างเกินไป แต่ถ้าคิดในแง่ดีคือ AI ฉลาดใช่ไหมคุณหยิบมือถือขึ้นมากดอย่างเดียวเดี๋ยวขึ้นภาพสถานีรถไฟฟ้าให้ดู นี่ภาพสถานีรถไฟฟ้าก็เหมือนกัน กดเข้าไปเลยคุณผู้ชมสวยงามมากๆ ไปดูรูปสีเล็บกันบ้างคุณผู้ชมสีสันก็ดูสวยงามดีให้มิติตื้นลึกที่สวยงามเนาะการทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยสไปซ์ของเราเห็นไหมหลอดไม่หายด้วยบางแบรนด์หลอดหายนะอันนี้หลอดไม่หายแล้วก็การถ่ายอาหารเนี่ยนดุดชอบมากชอบโทนสีเขารูปนี้นดุดอาจจะหลุดโฟกัสไปนิดนึงเพราะอาจจะมือสั่นแต่ว่าโทนสีโดยรวมๆเนี่ยของการถ่ายอาหารนี่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ฟิลเตอร์ของ vivo ที่อยู่ในตัวของ Funtouch OS ที่เราพยายามโปรโมทมาตลอดฟิลเตอร์อาหารอร่อยของนดุดนี่แหละมันเป็นฟิลเตอร์ที่ดูอินเตอร์แล้วก็สวยมากๆก็ลองเล่นดูคุณผู้ชมรับรองว่าภาพนิ่งไม่น่าจะแพ้ใครในราคานี้อย่างแน่นอนส่วนกล้องหน้าคุณผู้ชมตัวนี้ความละเอียดกล้องหน้าอาจจะลดมาไม่เหมือนตัวรุ่นพี่ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 44 ล้านแต่กล้องหน้าตัวนี้ก็ยังทำได้ดีในแบบฉบับของ vivo จนตอนนี้นดุดให้กล้องหน้า vivo ถ่ายรูปได้ถูกใจที่สุดของนดุดไปเรียบร้อยแล้วณเวลานี้เลยนะตอนนี้เลยนะตอนอื่นไม่รู้แต่ตอนนี้ vivo ทำตรงนี้ได้ดีมากๆซึ่งมันก็เป็นการพัฒนาที่เราเชียร์ตลอดแล้วคนส่วนใหญ่ที่ไปซื้อมาคุณผู้ชมลองไปอ่านคอมเมนต์ดูแบบเกือบทุกคนเลยจะบอกว่าโหพี่กล้องหน้ายังโหดยังโหดทั้งนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นการการันตีได้ดีว่าสิ่งที่นดุดพูดไปมันถูกต้องไงมาถึงเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะคุณผู้ชมตัวนี้สแกนลายมือบนหน้าจอได้แต่ถ้าใครติดฟิล์มกระจกต้องยอมรับนะว่ามันจะต้องช้าลงและเราต้องแช่นิ้วนานขึ้นอยู่ดีแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ 4,100 มิลลิแอมป์เพราะว่าเครื่องเขาบางมากคงจะใส่แบตเตอรี่ 5,000 มาไม่ได้แต่ว่าในกล่องเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าในราคานี้เนี่ยเขาใส่ตัวชาร์จเร็วระดับ 33 วัตต์มาให้ขณะที่แบรนด์อื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ 15 วัตต์ 18 วัตต์หรือ 20 วัตต์ ตัวนี้จะให้มาที่ 33 วัตต์ เฮ้ยพี่มันก็เร็วเหมือนกันนี่นา ถ้าคุณได้ใช้ 33 วัตต์แล้วคุณจะรู้ว่า มันเร็วกว่าเยอะมากๆ vivo Flash Charge 2.0 ตัวนี้น่าจะให้ประสบการณ์ที่ดีกับคนที่เร่งรีบมากขึ้นนะ เร็วขึ้น การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยนดุดลองทดสอบดูจากพวก Netflix นะช่วงนี้ติดซีรีส์ไง ก็ดูเนี่ย ก็ถือว่าถ้าดูหนังเนี่ยแบตอึดอยู่ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ย 665 พอเราไม่ได้ปรับแรงมากเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มันยังเล่นได้อยู่แค่ปรับสูงมากไม่ได้ โดยรวมแบตเตอรี่ก็อยู่กลางๆนะคะไม่ถึงขนาดอึด แต่ก็ไม่ได้แบบไหลเละเทะมั่วซั่วขนาดนั้นนะถือว่าทำออกมาได้ใช้ได้สำหรับเรื่องแบตเตอรี่ ทดแทนด้วยชาร์จเร็ว 33 วัตต์น่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดเชื่อนดุดเวลาไปถ่ายรูปท่องเที่ยวเนี่ยไม่หมดหรอกแต่ว่าพอเข้าร้านอาหารปุ๊บขอเขาเสียบแป๊บนึงพี่ขอ 10 นาที วิ่งปื๊ดเกินครึ่งสบาย เราก็อยู่ต่อได้ทั้งวันอะไรเงี้ยคือน่าดูว่าชาร์จเร็วมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆนะแล้วใครที่แบบทำพัฒนาชาร์จเร็วยังอยู่ได้แค่ 15 วัตต์ 18 วัตต์อะไรเงี้ยมันไม่ทันใจพวก 33 แล้วอะอย่างน้อยต้องมี 30 แล้วเป็นอย่างน้อยก็สำหรับจุดพิจารณาของตัวนี้นะคุณผู้ชมก็คือว่านดุดว่าตัว Night Vision เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ่ายปกติสวยกว่า จะเรียกข้อไม่ดีไหมแล้วก็ตัวหน้าจอที่มีติ่งตัวของหยดน้ำตรงนี้เนี่ยหลายๆคนจะมองว่ามันดูอาจจะย้อนยุคไปหน่อยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองไปตัดสินใจดูว่าชอบหรือไม่ชอบติดไหมถ้าติดก็ลองหารุ่นอื่นดูแต่ถ้าไม่ติดก็โอเคเหมือนกันรู้สึกว่า V20 Series ปีนี้จะมาเป็นติ่งๆหมดเลยนะมาแปลกเหมือนกันแล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 ในขณะที่ V20 ธรรมดาเนี่ยมาพร้อมกับ Android 11 แล้วตัว Pro ตัวแพงสุดมาพร้อมกับ Android 10 เอางงไหมงงนดุดก็งงเหมือนกันก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจแล้วนดุดว่าการดูหนังฟังเพลงโซเชียลอะไรได้ดีมากก็อาจจะไม่เหมาะกับเกมเมอร์สักเท่าไหร่นะเกมเมอร์ก็คือคนที่เล่นจริงจังนะคุณผู้ชมถ้าเล่นทั่วไปมันเล่นได้อยู่แล้วเล่นเอาฮาเล่นกับเพื่อนเล่นฆ่าเวลาอันเนี้ยมันเล่นได้แน่นอนแต่มันคงไม่ใช่เกมเมอร์จ๋าแน่นอนคุณผู้ชมยังไงก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันกับ Vivo V20 SE โดยรวมๆก็ถือว่าเป็น lifestyle phone ที่ดีเครื่องหนึ่งอีกครั้งแล้วสำหรับ vivo เชื่อนะดุดว่ากล้องเนี่ยถ้ามีเงินเท่ากันยังไงก็ถ่ายดีกว่าแน่นอนสำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วเราเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย